สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักหักแพงสำหรับคลิปนี้เฮายกครัวมาสวนพี่น้อง ยกมาเฮ็ดเองเลย แต่ว่าตอนที่ถ่ายทำเนี่ยโอ้ยากเลยน้องมาหน้าก็เลยกินเลยพี่น้องแจงเรียบร้อย เต็มหม้อ
อยากคน
เฮ้ย
อยากคนหน่อย
กิน
กูบอกอันยามาแต่ระยองอยู่ระยองผม
กินแกงหน่อไม้
เอหลาหน่อยเพิ่นบ่อยู่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดยาก
ไปเพื่อนเอื้อยไปเลยแบกกันไป
ให้มันใส่กระเป๋าหันติไป
เป้ไปเป้มา
ลองดูพี่น้องว่า
ก็สิว่าโอ
ไปก็
เป็นไดพี่น้องว่าตัวผักขาเป็นผักขา สุดยอดแกงหน้องใหม่บ้านเฮาเอาพี่น้อง
มาค่ะพี่น้องสวัสดีเป็นทางการค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเด้อตอนเที่ยงกินข้าวเที่ยง
อืมค่อยพักเลยต้องสิกินกันอย่างหรอกอันนี้พักกินกับลาบเดี๋ยวเปล่าเป็นก้อยเนื้อกินซื้อเนื้ออัน
ตั้งมือก่อน
ก้อยยังมาก้อย
แถวนี้ไม่ได้กินวันบ่ได้
มาพี่น้องจ้า
เจ๊เจ๊เจ๊นะตกพักคือเต็มกระถาตอนนี้จะพัก
อืม แต่ น้ำไม่ก็บ่ค่อยจุดเป็นไรเด้อคนเราก็แกงเลยยันทุกเจ้าหิวเขาว
คือว่ากินแล้ว มาบรินี่มันแค่ขมๆนะ
เฝ้า อืม
อย่านั่ง
ไม่ต้องหิวดอกเห็ดงานไปเห็ดเรื่อยๆ
ข้าวก็ติดมือนะ
บางที่นี่เร่งงานมาสองโมงกินข้าว
อืมน้ำไม่คมเลย ต้มน้ำไม่พดปุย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 แกงเลย
อืม
ต้องลุ่มให้เขาเด้อมันนั่น
แล้วเอาตุนก็ไอ้ซุกผิวเขาเขียวอยู่ว่าสั่น
หิวเลยนะ
พ่อ
เอ้ยอย่าไป
พ่อเอาแก้วน้ำอยู่หน้ารถให้หน่อยข้างๆรถนะอืมอุ้มไปน้ำอุ้มไปน้ำ
ไม่ได้กดอันนี้ก็ ระวังนะ ออกทางบ่เห็นนะแน่นอนฮะ รีบๆไปเลยไว้เท่านั้นนะ
อืม
ไปนะ
อืมแซ่บพี่น้องว่าสิตำหูเว้ยมีดกับบุคม
เอ้าตัวบ่เอา
ว่าสิซื้อมีดใหม่อยู่
ดวงน้อยไปอยู่บ้านขอยเอาแต่ดวงใหญ่มาให้อายตัวเฮ็ดเวียกอยู่
อืมแซ่บ
กินกินกินสบายดีพี่น้องจ้ามาเด้อกินข้าวแกงหน่อไม้ตอนเที่ยงอืมตอนเที่ยงกินน้ำกันหลายคนแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
อืมผักสลัดนะโคตรผักไปซื้อผักหนึ่งเพื่อแล้วไม่ค่ากันเลย
อืม
อันนั้นแถมอันนี้แถม
อืม
อืม
เอาเลยไปเนี่ยเอา
น้ำเด้อ
เตาไว้นี่แหละเตา
อืม
เขาอยากปิ้งหันปิ้งนี่
แม่น
เธอจะถีบมาหอยไว้อยู่
เขากินกันยังเขามากินอยู่อยู่ที่งานแต่ละมื้อกะ
เขาตรงมาพี่อยู่แล้ว
อืม
แต่ละมือน่ะอืมซักก้าเงาไข่คั่วไปอยากเป็นนัวค่ะซื้อมาแล้ว
อืม
อืม
มันนี่มันจะบาให้จิ้มเทศกาลจะยกรถ
อืม แซ่บเรากินแกงหน่อไม้ของเที่ยงเที่ยงเนาะ
อืม
เที่ยงแล้วเที่ยงครึ่งพอดี
มาลินอะไรมานา
หืม
มาลินอยู่หันแล้วมาเบิ่งมัน
ผักกระเหลาอะ
อืมครับเนาะ
กับลาบกับลาบปลา
อืม
น้ำมัน
เอาปลาแล้วมันคือไง
ปลาจองมีปะ
นี่นะปลาตองจะอึดเพียงคนมาแพง
นี่ไม่ตรง
โอ้โห
ปลาน้ำจืดทางนี้แพงคือที่ตายนี่โลละสามร้อย
โอ้
อืม
เกินไป
มาได้เกินแล้วโลละสามร้อยปลาน้ำจืดทางนี้
เนี่ยเกินไป
แพงคัก ปลาแม่น้ำโค้งน้ำจืดน้ำจืดนะ
ทางห้าเถอะโลหกสิบบาท
อืม
เดือนเดียวเนาะปลาจองกินเบิด
อืม
ก็ยังว่าอยู่มุกดาหารเนี่ยแนวแพงกับแพงคักขอยังบอกบริมีแนวถือเสมอไป
แพงกว่าบ้านเขาอีกใช้ระยองยังบ่แพงกว่า
อืมปลานินบางเจ้าร้อยยี่สิบ
อืม
อือฮึ
อืม
โดนกับแปดสิบหกสิบ
คุณสูงสุดก็แปดสิบบาทเก้าสิบบาทขนาดละพอเก้าสิบสูงสุดอะ
แต่ปลานินเนี่ยก็มันสดคักได้ซื้อไปก้อยกินเนาะคือแซ่บ
อืมลองเบิ่ง
ตอนนั้นก้อยบ่มะเร็ง
เอาไป
แวะ
บ่แรง
นี่หน่อยก้อยอืม
แวะซื้อปลานินไปก้อยพักเขาหลายๆจ้ะ
อืมอืม
นั่นนะขอยเห็นผักลายแท้
อืมแม่นเนาะคอยสิซื้อปลานินไปก้อยซะ
ไปนี่ชดๆนี่ให้เขาลืบให้โลดชื่อเนี่ยแบบเนี้ยเขาลืบให้โลด
แล้วแต่เนื้อมันไว้ก้อยเนาะ
ให้เขาอะไรให้เลย
อืม
ให้เมื่อช่อยเอาเองดูกให้เขาซับกระดูกมันก็ซับซับมาต้มสด
ถ้าโยมมันก็จม ต้องเสอะ
อืม
เขาเห็นให้เรียบร้อยมาแย่ไม่ค่านะ
เรียบร้อยอยู่หากบางคนกับถ้าเขาบอกให้คั่วให้กันหนายากก็เลยบ่อยากสอน
อืมอืมเขาถามก่อน ถ้าทำให้ปอก็สิเฮ็ดก้อยถ้าทำให้ทำให้เอื้อยบ่ยาก บางคนก็ขี้ข้านบอกตรงๆกับพี่น้องบ่ได้ว่าพื้นเลยว่าอีหลี
ให้เขาเลี้ยงเอาแต่เนื้อพอ
ข่อยเจอแล้วตลาดพรเพชรผู้หนึ่ง
อืม
เฮ็ดอะไรปลานี่ถามว่าบ่ม่วนบ่ม่วนแล้วตัวทำค่อยหังอดเอา
อืม อืม
เฮ็ดอะไรปลานี่เอาเกล็ดออกแล้วขี้ออก
ม่วนแล้วก็ไปชื่อหัวมันนะ
จุ่มตำจุ่มตำเฮ็ดแบบคือบ่พอใจเนาะหน้าตามันนั่นเนี่ยอยู่
เงินเขาซื้อ ไปร้านไม้
หาบางร้านก็ว่าม่วนม่วน
ร้านดี
อืม
ร้านดีเขาก็คนลูกค้าหลายตัว
อดเอาเด้อ
อืม
เทื่อเจอแม่ค้าแบบอีหยังโอ้ย
แม่น
เอ้ยได้ละได้ละพอ
หากได้เงินนำข่อยเธอเดียว
อืม
อืม
จักเจ้าจักขวาเขาคือกันนะ
เธอเดียวเท่านั้นแหละ
เขาก็บ่ได้ขอเนาะก็ซื้อ
อืมร้านเฮ็ดบดข่อยซื้อร้านใหม่นี่ว่าม่วนม่วน
อืม
สั่งแล้วเรียบร้อยสองกิโล วันศุกร์นี่ไปเอา
แล้วปลูกบ่หรือว่าซื้อมาแต่บ้านเรา
ซื้อของเขาเขาแบบมาก บ่ม่วนคือหยัง
ไม่กล้าก็ต้องพูดมอง
เอาเงินให้ไหวฮอดไหวเอาบางคนน่ะ
คนกล้า
แม่ค้า อืม
พูดง่ายๆคนมีมารยาท
แม่ค้าตลาดพรเพชรก็เห็นสองสามคนเด้อว่าบ่ม่วน
เมื่อแรงบ่มาก่อนเป็นข้าวเย็นเลย
เออคันนั้นมันสิฮอดมื้อแลงน่ะจักหน่อยบ่ายๆไปหิวก็เอาอีก
อืมกินมาแล้วตัว
สี่โมงเดี๋ยวเดี๋ยวนะกินแล้วก็กินแล้วกินแล้วกินแล้วอันนี้จานจะมอปึกถูกเมื่อว่ามันเลยเลยครับ
แซ่บพี่น้องเอ้ยฮ้อนๆซะหาหน่อไม้ไหลบ่มีข้อยสิไปหาหน่อไม้ข้อยสิเข้าป่าหาหน่อไม้ข้อยเอาไปต้มไปแหงเลย
ปล่อยมันเหงาะมันก็จะอ้อไอ้รถมารถมาสั้น
ไม่ได้นอนให้ได้เปน่ะ
เจ๊
เอาลงนอนดิ้นสิตายลง
อืมมันนอนถึงเลยความนอนใหม่ๆเจ้าก็รับนะ
ไม่ได้โดนปานใดดอกนอนนะประมาณครึ่งชั่วโมง
นะมันจะม่วงก็อิ่มแล้ว อืม
ขี่ข้อเจ้านอนอยู่ในรถก็ได้
นางเคยนอนในรถนางบ่เคยนอนหลุม
นอนก็ได้ในหลุมหาจะเงียบจะปากแล้วนอนได้โดนอยู่
อืม แม่นแล้ว ได้โค้งนี่
เริ่มลมแรงแล้ว
ประมาณ ประมาณแถวหนึ่งน่ะสามโค้ง
อืมเอาโค้งเท่านั้นสุดมุมนั่นพอก่อนบัดนี้เราต้องเอาทางนี้ไปพี่บัด
อืมบอกเอื้ออีก
อืม
เอานี้ไปดึงแล้วอืมเอาแผลเอานี้ไปตึกเอา
เอาสุดหัวมุมนะก่อนปละว่าแล้วก็เฮ็ดไล่ไล่ไล่ทางนะก่อนนะทางนี้เราต้องเฮ็ด
อันนี้เฮ็ดไปแล้ว
เอาทางนั้นก่อนนะทางมันไกลก่อน อืม
ต้องแจกไว้น้ำอีกทำกันกับอ้ายเลยมีแต่แผนการเอื้อทางนั้นให้เห็นโค้งไปพุ่นพุ่นทางนี้ว่าคนนั่งเที่ยวเอื้อบอกที่แรกอาจจะสิเอาแต่ดิ่งนี่โค้งเลยเอาว่าบ่หยุดก็ต้องทำไปหันไปหันอามานี่
อืม
คือว่ามันฮอดชนได้ก็ฮอดนะตรงนี้นะแต่บ่ให้เลยมานี่เข้าใจ
อืม
อืม นั่นเราเรื่องเพิ่น
ไอ้ไอ้ชุกไว้ได้ก่อนไอ้ชุกอ่ะเดี๋ยวทางนี้ก่อนสิ
อาจารย์เพิ่นจะเอาแต่ที่เพิ่น เพิ่นจะเอานี่ไปเขาบ่ต้อง
ก็ดึงพุ่นนะดึงพุ่นตัวตัวที่ดึงพี่ก็ดึงไปอีกดึงหันหน้าไปพุ่น
เดี๋ยว เอาดูบนไหน เอาแล้วสุดท้ายทั้งนี้ฮะเพราะว่าคนอยู่อยู่
ดึงพุ่นแล้ว หายัง คนเยอะไปเยอะมา
มื้ออื่นพุ่นละจังเร็ว
ระวังผู้นั้นน่ะ
เอาไป
ระวังผู้น้อยๆนี่แหละที่โดนน้ำจับ
นะครับ
กับเตาไผ่อืมของลูกดาดไผ่
อันเดียยางมากไกลๆประตุนก็เอาไอ้ชูเหมือนกับขี้โพ <laughs> พี่เทหัวเนาะ
ตายแล้วกูนะ
ขึ้นเบื้องนึงก็ได้
คือสิบ่ได้สิกินดอกอันแกงหน่อไม้แซ่บๆ
ทำมาว่าง่ายเล่านะง่ายขึ้นง่ายลงง่ายขึ้นง่ายลงอยู่มันก็ไปตั้งนานแล้วแต่ที่แรกว่าจะไปโอ้ย
ผ้าอันอันนั้นติ
ข้างหลัง
ง่ายมันตรงแล้วมันเอาเสือกวัดทางแน่ติ
อืม เอาเชือกดึงเลยเนาะเอาเชือกดึงมันจะตรงมั้
ขยับออกมาอีกแล้ววะ
ขยับไปโน่นแหละ
อืม
สี่เซน
น้ำมันช่างไพ่เดี๋ยวนี้
อืม อืมแซ่บเนื้ออ่อนดี
อืม เขาปอกให้เลย
อืมทางไพ่นี่แห้งแซ่บ
ก็คนน้ำมา
เอาละ
มันยังน้องเพิ่น
เขาก็ต้องหดแน่เนาะเขาขายตลอด
อืมเขาบด
ซื้อเอามาเผาสุกกันยังได้เงาเขาขายเรื่องสับลาบตลาดนะเจ้า
อืม
ว่า
บญาไปเบิ่งนี่พาไปเบิ่งเจ้าสิสะอ่อน
อืม
ของกินน่ะ
ว่าว่าให้อย่าพาอ้ายมึงไปเดินรอบเบิง
ว่างๆก็
อืม
เราอยากเห็น
มาว่าเมื่อมาแรงพาไปเลาะเบิ่งซื้อปลาไปก้อย
อ๋อขมกัดขนาดเลย
อหย่าง
เอามาเอามาตอนไง
พักกระเรา ไม่ใช่พักกระเดานะพี่มาคมกระโดดกระเดี่ย
เราบ้านเฮา
เรากลมปะ
อืม
แต่ว่าจะหมักขมเนี่ย
อืม
แซ่บตัวมันบ่แม่นแซลมอน
ขนาดเขาหมักขมนะเนี่ย
เอาไปตากแดด
ขมคือยาวิตามินไอ้ยาวิตามินเลย
เอาไปตากแดดแล้วตุน
อันนี้ก็ยังว่าพักกระเดาแท้อืม
กำละยี่สิบบาท ซื้อน้ำเอฟซีนะ
อืม
ก็แถมพักให้ตัวเท่าได้มัดแต่ผักกาดชอบผักกาดแถมจักเอาให้เฮ็ดอีหยังเอาอะ
อืมเป็นแบบไหนเนาะ
โอ้
อืม
เต็มที่เนี่ยว่าคักขนาดโอ้ขนาดเลย
ผักเนาะ
ผมแห้ง
ผมดีผมดี ผมคักพี่น้องเอ้ยอันยิ่งเนี่ยเขาบอก ยิ่งใครเป็นยิ่งแท้เพิ่นบอก
เออเออ
อืมโอ้ยจะได้กินลาบซีน <laughs> จะได้กินลาบเนื้อบ่
เนื้อ
ขมปานนี่กินน้ำบ่ได้ดอก
มาหน้าเอ้ยลุง
ขมคัก
อืมอืมกินทอดซบตัวเอง
เลือดเอาลงจอน
อืม
ให้บอกให้เจ้าปากใหญ่ อืม
เอาอ้ายกันนอกกับปากบาน
เนี่ยจะได้มาอยู่น้ำกันเนาะ
พี่น้องจ๋าพ่อสำนีแล้วพี่น้องจ๋าที่ได้โชว์เลกันหลังกล่องเด้อขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้า
เออ แมน อืม
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
ครับ
ขอบคุณจ้า
พี่น้อง
อืม